บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับเบาไทย เมื่อยพี่น้อง ปีนี้ใส่รถไถนาครับปีหน้าสงสัยสิได้ใส่ควายนะครับผม เพราะว่าเศรษฐกิจครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับกับช่องเพทาย
สวัสดีแบบนี้นะครับ
Channel นะครับผม มื้อนี้ สิพามาชมของไงครับมื้อนี้ของไงครับไงอีหลีนะครับผม
ไงครับ เหงื่อแตกเลย
นี่ครับ มึงสภาพ
เงาเหรอ นะครับไก่ถึกฮัก
นี่ครับมึงสภาพนะครับ <laughs> เบิดแล้วผมเบิดสภาพครับ โอ้ย อันนั้นพรีเซนเตอร์ไงมันยังบางหน้ากล้องอยู่นี่แหละ นี่นะครับผม ไป พาไปชมเสี่ยแขก เล่นของไงครับมื้อนี้ครับ เอาครับ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องถามหารถไถไงนะครับช่วงนี้ ลงหน้าครับ
มีเงินเติมน้ำมัน
ไม่มีเงินเติมน้ำมันครับ
ห้าร้อยไทยในสิบไร่
ยุคนี้ต้องประหยัดนะครับผม
ทั้งขาดทั้งขาดทั้งไถห้าร้อย
ทุกปีทุกปีใส่รถไถไงนะครับปีนี้ต้องใส่รถไถหน้าหน่อยครับปีนี้ ปีนี้
ออกเด้อเตะตามกวางเด้อบัง
มึงครับ มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลมยาดีครับ
มึงครับจังหวะเลี้ยวครับจังหวะเลี้ยว
ดีครับตึ๊บ
<laughs> เออ เน็ก
ยังวะ
โอ้เสียแขกครับมาเรียนตมครับมื้อนี้ นี่นะครับผมมาสมัคร
เกือบใจ เข้าวันเข้าวันเลยครับเข้าวันเลย โอ้เข้าวันเลยไป ตาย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 
เสียแขกเสียแขกหลังจากที่
เขาน้ำมันครับเขาน้ำกันเขาน้ำกัน
เสียแขกรถไถฟอร์ดนะครับผม <laughs> มื่อนี้มาเล่นคูโบต้านะครับ <laughs> คูโบต้ากับคูโบต้าเผาเดียว ผันเดียวความครับยังไถไม่ได้อยู่
เขาน้ำมันเขาน้ำเขาน้ำ
บรรยากาศหน้าผมนะครับ มึงครับมึงรอบๆนะครับของฉันก็เป็นสวนมันนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นภูเขานะครับวิวงามครับผม ถ้ามีผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับผม ผมยินดีต้อนรับนะครับ มากับมาหาเสียแขกอยู่ได้แหละครับเราไม่ไปใช้หรอกครับ มางอกแงกๆก็น้ำหน้าแหละครับ บรรยากาศดีครับบ้านผม เดี๋ยวมามึงครับว่าผมสิขับได้วะครับแค่นี้ว่าจะเป็นไงครับหลังจากที่บ่ได้ขับมาแปดปีนะครับ ไปเลยครับผม ตายกูตายตรงนี้ละ โอ้ไปเลยพี่น้อง ตายตาย เอาแม่ก่อนพี่น้อง โอ้ไหวแล้วครับ เมื่อย หลังจากที่ไม่ได้ หามาแปดปีนะครับมึงสภาพรถ โอ้เดี๋ยวพักแม่ก่อนแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว ไปไป ปีที่แล้วผม ใส่รถไถไงนะครับไถ ปีนี้ต้องมาใส่ควายเล็กนะครับ ปีหน้าสงสัยจะได้ใส่ควายเด้อ โอ้ยเมื่อยแล้ว บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับเบาไทย เมื่อยพี่น้อง มึงสภาพเลยครับ อันนี้บ่ได้บ่ได้ acting นะพี่น้องเมื่อยอีหลี ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผม คลิปนี้โคตรเมื่อยเลยพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวขอกินน้ำจักบกก่อน แล้วล่ะครับพี่น้อง ให้นี่ นะครับ เมื่อยเอเลยครับพี่น้องเอ้ย เกือบปรอดครับ หลังจากที่บ่ได้ไถมา แปดปีแล้วครับผมบ่ได้เอารถไถเดินตาม ไถหน้าครับผมเหลือสองแปลงครับ นะครับ สองแปลงข้างหลังครับนะครับรถจอดพักนะครับเที่ยงพอดีครับผม ไถมาแล้ว ไถมาหลายไห้แล้วครับ สามไห้สี่ไห้ เหลือสามไห้แล้วครับผม นี่จะไห้ไงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นเลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ